สวัสดีครับสวัสดีครับน้องดิ้ง
ครับสวัสดีครับ
เออวันนี้ซื้อรถอะไรวะเนี่ยดิ้ง อย่างชอบเลยอันนี้เป็นรถโฟร์วิลนะครับผม Mitsubishi Titan โฟร์ wheel นะครับเป็นหัวเดี่ยวนะครับ หัวเดี่ยวขับสี่ ปีสองพันยี่สิบสอง ไมล์หมื่นสองพันโลดิ้งโอ้โหเดือดจัดอะดิ้งบอกโอ้โหพี่มันใหม่จัด <laughs> แล้วเป็นออโต้ด้วยนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับเป็นเกียร์ออโต้ ออโต้นี่เป็นปุ่มปรับ four นะครับผมหมุน อืม โอ้โหคันนี้ของแต่งเยอะนะดิ้งนะ
ใช่ครับ
อันนี้ของแต่งเยอะมากนะครับ
ช่วงล่างช่วงล่างแน่นมากเลย
โอ้โหดิ้งก็ทำหมดไปเป็นแสนกว่านะ โอ้ทำเยอะคันนี้ทำเยอะครับผม บอกเลยคุ้มขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับผมที่อยากขายรถนะครับผมแล้วก็โทรหาผมนะครับ รถสวยๆแบบเนี้ยโทรหาผมได้เลยนะฮะผมรับซื้อนะผม รับซื้อรับซื้อรับซื้อ ขับดีไว้ดิ้ง feeling นะ
ใช่ครับ
หัวเดี่ยวแต่ก็นั่งสบายอยู่นะดิ้งนะ
ใช่พี่โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยแหละ
หลังเหลืองก็โอเคเออโอ้
ไม่ต้องห่วงเลย
ใจ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยไอ้นี่พี่เขาเนี่ยนะแต่งไว้คุยนะดิ้งนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยลุย
ข้างหลังนี่ข้างหลังเป็นกล่องอะไรอะพี่
เออข้างหลังเป็นอะไรอะแม็กบ็อกครับผมเป็นกล่องเก็บของ มี roll bar หลังมี เอออะไรอะ เอ ซี Power Arm โช้ค sub tank จอ Android นี่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เครื่องเสียงของ Focal ด้วยนะครับ นี่นี่มาดูเครื่องเสียงข้างๆเลย Focal ดีนะผมว่าโอเคเลยครับผมแล้วก็เออผมสอบถามน้องๆที่ทำอยู่โชว์รูมรถป้ายแดงครับผมที่เป็นเซลล์นะครับก็คือว่าโอ้ยนี่ <laughs> ไอ้ว่าแต่แม่งมาเลยไหม <laughs> เออแล้วคันนี้ได้คันเร่งไฟฟ้าด้วยดิ้ง
ครับ
เออ ยกสองนิ้วนะครับเดี๋ยวผมไม่ดูตัวจริงนะบอกเลยโอ้โหอย่างหล่อผม หล่อหล่อหล่อทำมาหล่อมากคันนี้ โอ้ยรถเดิมเลยนะผมน็อตเดิมไม่เคยแกะฮะ ปีสองพันยี่สิบสอง ราคาเบาๆแน่นอนนะผมราคาเบาๆแน่นอนฮะหรือว่าใครอยากขายครับผมรถโฟร์วิลนะครับทุกรุ่นนะครับผม ทุกรุ่นนะครับผมอาวุธครบมือโอ้โหยิ่งดีเลยฮะรับซื้อรับซื้อ ชอบชอบชอบครับผม พอเขาขับสูงๆแล้ววิสัยทัศน์ดีนะลิงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วว่าวิสัยทัศน์ดีมากเลย วิสัยทัศน์ดี สวยชอบชอบชอบ
รถเดิมจริงพี่เนี่ยใหม่มากเลยอันนี้เขายังไม่แกะออกเลย
พลาสติก
ยังไม่แกะออกเลย
พลาสติก
ไอ้สติกเกอร์ติดกระจกมองข้างก็ยังไม่แกะออกเลย สองข้างเลย
เออ พวงมาลัย multifunction นะผม ดูแบบเออทันสมัยมากเลยครับตัวนี้ อันนี้ตอนออกป้ายแดงมันเจ็ดแสนสองครับเนี่ยแล้วก็ คือ นิ้งมีตังก็ไปซื้อไม่ได้เลยนะเพราะว่า ต้องจองไว้
ใช่ครับ
ใช่พอจองเสร็จปุ๊บเขาถึงจะผลิตรถให้นะครับ เขาถึงจะผลิตรถให้อ่านะครับ เฮ้ยเอาเรื่องเว้ย
ขึ้นดีมาก
เออแรงเว้ย
มันมันติดเท้าเลยนะพี่นะ
เออ ใครบอกตื้อนี่โอ้โหเถียงตายเลยเนี่ย โอ้โห ใช้ได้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 เลยเจ๋งว่าชอบ <laughs> เออ ขับสีด้วยเดี๋ยวพาไปรีวิวนะผมเดี๋ยวพาไปดู อืมผมว่าเจ๋วเลยนะ รถเนี่ยโอเคเลยครับผมตัวรถโอเคเลย อืม ตัวรถเป็นสีขาวนะครับสีขาวน้องลิงมีคู่มือคู่มืออยู่มั้ง เปิดดูดิ เดี๋ยวลองดูคู่มือคู่มือครบเลย แจ๋ว เป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของเดียวป้ายแดงแล้วก็ที่ลูกค้าซื้อเงินสดมาด้วยนะครับคันนี้ซื้อเงินสดมาด้วยครับไม่ผ่านไฟแนนซ์ เล่มสวยมากกุญแจสองดอกใช่ไหมน้องดิ้ง
ใช่ครับ
ดิ้งเป็นคนถือมาเองกุญแจ เอ่อเป็น push start นะผม push start keyless เรียบร้อยนะฮะ เออนี่ไม่อยากจะเชื่อนะว่าเนี่ยเป็นรถหัวเดียวนะ เดี๋ยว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 ผมพาไปรีวิวนะผมพาไปรีวิวนะ แต่ประกันเลยว่าแจ๋วแน่นอนนะแจ๋วแน่นอนนะผม ติดไม่ได้นะโดนติดฟิล์มอีก ติดฟิล์มด้วย ติดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวนะครับสวยเลย เออชอบวันนี้เราขับรถสูงๆแล้ว feeling ดีแบบนี้นะ เจ๋วเลยเจ๋วเลย เดี๋ยวพาไปจอดรีวิวดูนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนเนาะนะสวยอยู่สวยอยู่ ตัวรถก็เนียนเลยครับ สวยเลย เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ดีกว่า ชึบ เอ้ยเกียร์ออโต้ด้วยเว้ยเด้งเฮ้ยนี่มีกล้องถอยหลังด้วยไหม อ่ามีกล้องถอยหลังครบเลยครับผม แจ๋วเลยฮะนี่ดู ช่องเสียบ ยู เอส บี เออเจ๋ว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 เออดีอยู่ดีอยู่ดี ชอบแอร์มากไหมนี่
แอร์เย็นมาก
เจี๊ยบเลยนะ อ่า
มือแข็งอะพี่ตอนกลางคืนนะขับมา
โอเคนะครับเดี๋ยวพามาดูเนาะพามาดูเดี๋ยวพามาดู อ่าเนี่ยครับผมดูทรงรถก่อนครับโอ้โหบอกเลยโคตรหล่อครับคันนี้ หล่อจัดหล่อจัดเลยบอกเลย นี่เนียนๆนะผม นี่ให้ทั้งหมดเลยนะฮะใครที่สนใจรีบกิ้งกลางมาคุณดู โชคเชิกทำ เนียนจัดนะครับผม นี่ ระบบฟงระบบไฟโอ้โห สวยจริง สวยสวยสวยเนียนเลยนะเนียนเลย นี่แล้วผมใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นนะผมรถแต่งรถซิ่งรถสปอร์ตรถบ้านนะครับรถโฟร์วิลนะฮะหาได้เลยครับผมศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า มีบันไดข้างเรียบร้อยนะครับ นี่ ที ดับเบิลยู ซี Off Road ครบอะผมบอกเลยนี่ ดูโลบง roll bar เก็บของเก็บของครบเลยนะ ครบเลยครับผมเป็นสี่คูณสี่เป็นระบบ diff lock นะครับเป็นระบบ diff lock ด้วยนะฮะ โอ้โหดูข้างหลังเลย Profender นะผม ปรับระดับได้ด้วยโอ้โหเนี่ยครบฮะไม่ต้องไปทำแล้วรถ นี่ไปขับนี่ก็โอ้โหโคตรหล่อมีบันไดข้างขึ้นให้ด้วยนะครับนี่บันไดข้าง เอาบันไดหลังทุกทีฮะรับน้ำหนักได้ร้อยห้าสิบกิโลโอ้โห ครบทุกสิ่งอย่างคุณดู เอ ซี Power นะผม ซี Power Arm น่าขับดี ลงช่วงล่างดำเมี่ยมแล้วสวยเลย เนียนเนียนเนียนนี่ดู แม็กไลนง liner ครบนะครับผม พร้อมลุยทริปครับพร้อมลุยทริปหรือว่าจะแต่งไว้หล่อๆก็ได้ฮะนี่ เป็นเครื่องไมเวกนะครับไมเวก ดีเซล เนียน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  สวยจริงสวยจริง ตัวจริงก็โคตรหล่อครับคันนี้ดู ดูเลย นี่ผมต้องการซื้อขายแลกเทิร์นนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้านะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะฮะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมมีโช้ค มีใส่คำโช้คให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเนียนกริบเลย รถไม่มีชนแน่นอนนะผม คันคันหน้าเดิมกริบ เนียนเลยเครื่องเครื่องนี่เนียนจัดนะผมเป็นตัวเทอร์โบแล้วเรียบร้อยนะครับ ดูสีเสือแต้มครบเลยฮะ ผมโคตรชอบเลยคุณรถเนี่ย โอเคครับผมมีต้องการขายนะผมขายแลกเทิร์นมาได้เลยนะยินดีเลย ยินดีเลยเดี๋ยวให้ดูทรงรถเนาะ โคตรเนียนครับโอเคฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ